สวัสดีครับตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าอยู่หน้าปราสาทใช่ไหม ปราสาทเป็นจุดถ่ายรูปอยู่ประตูศูนย์อาหารห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับนะที่จะมาตามติดชีวิตเราก็เพราะไม่ใช่อะไรหรอกช่วงสงกรานต์ ทุกๆปีเราก็จะทำงานแล้วก็วันนี้จะอวดชุด อันนี้เป็น We Love บุรีรัมย์เป็นเสื้อนะฮะเสื้อ We Love บุรีรัมย์คอลเลกชันใหม่นะครับคอลเลกชันใหม่ก็คือจะนี่สีชมพูนะครับผมมีอยู่แล้ว3สีก็จะมีสีแดงสีชมพูแล้วก็สีฟ้า สีฟ้าเดี๋ยวจะหาซื้อไว้อีกเพราะว่าสวยกว่าปีก่อนนะความรู้สึกผมนะครับว่าสวยกว่าปีก่อนเห็นไหมเนี่ยเสื้อเนี่ยสวยกว่าปีก่อนนะ อันนี้เป็นจุด ถ่ายรูปนะครับนะจุดถ่ายรูปเดี๋ยวให้ดูจุดถ่ายรูปนิดนึง นี่จุดถ่ายรูป <laughs> ประมาณนี้นะฮะจุดถ่ายรูปจะให้ดูประมาณนี้แหละอยู่ด้านหน้านู่นจุดขายของสวนสนุกกีกาปาร์คจุดถ่ายรูปจะอยู่ตรงนี้เหมือนปราสาท หินพนมรุ้งนะครับในจุดขายของ ฝั่งนู้นจะเป็นศูนย์อาหารฟู้ดคอร์ทนะครับนี่ ก็เดินมาทางนี้พอดีก็เลยจะมาถ่ายรูปตรงนี้ ไม่ใช่ถ่ายรูปหรอกคือตามติดชีวิตเราอยู่ตรงนี้พอดีนะครับนี่ร้านกาแฟพันไทยเดี๋ยวจะไปหาซื้อกาแฟ ดำๆหอมๆสักนิดหนึ่งก่อนแล้วก็จะมานั่งตามติดชีวิตเรากันตรงนี้นะครับ เป็นยังไงจุดถ่ายรูปครับผมนะก็สงกรานต์ปีนี้นะฮะหน้าตาก็จะอิ่มเอิบประมาณนี้แหละเห็นไหม <laughs> ไม่มีอะไรมากมายนะครับเราก็จะพยายามรักษาสุขภาพเป็นปีใหม่ไทยจะทำตัวเองให้มีความสุขทุกๆนาทีไปเรื่อยๆนะครับนะเราจะไม่ซีเรียสเราจะไม่เครียดละเราก็จะนี่แหละจะปีนี้ก็53ย่าง54แล้วใช่ไหม ทำไมมันดูขึ้นเลข5แล้วมันก็จะรู้สึกว่านะ <laughs> เอาขึ้นเลข5แล้วขึ้นเลข5แล้วก็53ย่าง54เราก็แบบ นะ อายุเยอะไหมมันก็เยอะเนาะแต่ว่าพยายามรักษาสุขภาพให้อยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีมันก็น่าจะโอเคนะร้อยร้อยปีเลยเหรอ <laughs> อยู่ดูลูกดูหลานไปร้อยปีนะฮะอยู่ใช้ชีวิตให้มันคุ้มนะอยากทำอะไรก็ทำใช่ไหม อยากมีความสุขก็มีคิดอะไรก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอันนี้คือบอกตัวเองไว้นะ ต่อไปจะไม่เครียดละ เวลาเครียดนะคุณผู้ชมมันก็จะปวดประมาณนี้แหละปวดตรงนี้ปวดโอ้โห ปวดมึนๆอ่ะมึนๆว่าจะว่าไมเกรนหรือจะว่ามันก็บอกไม่ถูกอ่ะมันแบบ มึนๆมึนๆแล้วก็มึนๆหายๆบางทีก็จะหนักบางทีก็บางวันก็เบานะอันนี้คือความเครียดนะอย่างน้อยก็เป็นความเครียดสะสมอีกมันก็โอ้โหยากมาก นะฉะนั้น ช่วงปีใหม่ คือวันนี้วันที่13เมษายน 2568 แล้วนะคุณผู้ชมนะ 68 แล้วนะ จะอวดเสื้อแต่ก็จะพูดถึงชีวิตที่ผ่านมา <laughs> ไอ้ตามติดชีวิตเราแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ก็ไม่ค่อยได้ลงหรอกคุณผู้ชมนะครับ ก็ บางที เขาเรียกอะไรนะ เรื่องจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรลงเนี่ยบางทีไม่ค่อยขยันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่างานมันก็มีทุกวัน แต่ก็บางอย่างมันก็ซ้ำๆเดิมๆนะครับ แต่ว่า จะพยายามทำอะไรที่ไม่ซ้ำไม่เหมือนเดิมอ่ะคุณผู้ชมนะจะพยายามแบบ อะไรที่มันแบบคิดว่าดีอ่ะ <laughs> ก็จะทำละฟังอ่านหนังสืออะไรก็เรียกนะอ่านหนังสือฟังธรรมะ ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง ฟังสรุปหนังสือ ฟังรีวิวหนังสือ แล้วก็ดู จักรวาลโลกอะไรที่ยังไม่เคยดูแนวคิดทางพุทธแนวคิดทางวิทยาศาสตร์มารวมกันอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็เนี่ยความชอบเฉพาะตัวก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีซีรีส์ต่างๆที่ยังไม่ได้ดูก็จะเริ่มดูกันไปละซีรีส์ไหนดูเสร็จก็จะลบทิ้งละไม่เอาละไม่เก็บไว้ลบเครื่องนะมีอะไรทิ้งๆก็ทิ้งๆไปบ้าง ถ้าอยู่นานมันก็จะรกเครื่องใช่ไหมเหมือนสมองเราอะไรมีอะไรทิ้งได้ก็ทิ้งนะฮะอยู่ไปนานๆมันก็จะรกนะก็ประมาณนี้แหละรกจริงๆนะครับ ห้องหับโต๊ะทำงานอะไรที่มันรกก็จัดการเคลียร์มันเรียบร้อยนะเคลียร์มันเรียบร้อยทุกอย่างมันจะได้แบบโล่งสะอาดแล้วก็มันหมายถึงว่าสมองเราก็จะโล่งด้วยเนี่ยประมาณนี้เนี่ยฝากข้อคิดเอาไว้ในช่วงสงกรานต์ปีนี้นะครับ ขอบคุณครับ อยากจะอวดเสื้อขอบคุณครับขอบคุณครับ